สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้อยู่กับเชียงราย Fishing Channel on Tour อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะมาหมายนี้ครั้งที่สามนะครับที่อ่างบ้านหัวฝายนะครับบ้านหัวฝายตำบลบ้านดู่ครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้นะเว็บเราจะใช้ชุดสายหน้านะครับเป็นการตกตะกร้อวิ่งนะครับ วันนี้นะครับลองมาติดตามดูนะครับว่านาเว็บจะทำแต้มปลาสร้อยได้กี่แต้มนะครับแล้วก็มาดูวิธีการเข้าชุดสายหน้าของนาเว็บด้วยนะครับในการตกหน้าดินวันนี้นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับของเชียงราย Fishing Channel ด้วยนะครับโอเคครับ เหยื่อที่น้าเว็บที่ใช้นะครับก็จะมีรำบ่มชิปไหมแตกนะครับ กับผสมกับขนมปังนะครับขนมปังป่นนะครับ แล้วก็กากมะพร้าวนะสาม สาม สามตัวหลักๆนะ นะครับเพิ่มปริมาณโดยอาจจะใช้รำนะฮะรำหรือรำคั่วนะ รำคั่วนะครับ ถ้าว่าปริมาณเหยื่อเราลดน้อยลงเราก็เพิ่มตัวรำคั่วเข้าไปนะครับ โอเคนะครับเอานี้นะเว็บใส่ไว้แล้วนะครับ เราก็เพิ่มแค่ขนมปังนะ ปัง ใส่ไปเลยนะปังป่นนะครับ นี่นะเว็บใช้ของแปดแก้วนะ มีสองสองสูตรตอนนี้จะใช้ตัวปลารวมนะครับของแปดแก้วผสมเข้ากับลำบมนะ ลำบมขนมปังแปดแก้วแล้วก็กากมะพร้าวนะครับ ถ้าจะเพิ่มความนัวความหอมให้อีกหน่อยนะครับเน้นกะทินะนะเว็บก็จะมีตัวกะทิผงเพิ่มเข้าไปแต่แต่ในส่วนของตัวลำบ่มเองก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหน้างานอาจจะเพิ่มอีกนิดเนื้อหน่อยได้นะครับเป็นกะทิผงนะเพื่อนๆ ใส่สักครึ่งซองพอนะครับครึ่งซองพอ ก็คลุกไปเลยนะคลุกเคล้า อย่าให้ตัดกลิ่นส้มออกกลิ่นเปรี้ยวออกนะให้เป็นกลิ่น ออกหอมหน่อยนะ เหยื่อก็จะได้ประมาณนี้นะสวยเลยนะ สำหรับเรื่องเหยื่อไม่มีอะไรมากนะ เหยื่อไม่มีอะไรมาก นะครับ เพราะว่าในตัวลำบ่มของเชียงรายฟิชชิ่งเองก็มีมีส่วนผสมหลักหลายๆตัวอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวเรา นี่ก็ ผสมน้ำนวดเป็นก้อนปั้นตีตะกร้อได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการประกอบชุดสายหน้านะครับ วันนี้เราจะเล่นแบบตะกร้อวิ่งนะครับ ชิ่งอิสระนะ ตะกั่วก็ใช้ตะกั่วธรรมดานะครับ ก่อนอื่น นะครับ ร้อยตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับร้อยตะกั่วเข้าไปก่อนเลยนะครับคล้ายๆมันเหมือนจะเป็นสมอนะครับกรณีที่เราตีลงไปนะ เพื่อถ่วงสายให้ตึงนะครับ ต่อไปก็ร้อยลูกปัดนะลูกปัด การกระแทกนะครับการกระแทก ปัดการกระแทกนะ ตะกั่วลูกปัดแล้วก็ตะกร้อนะเพื่อนนะ มา แล้วก็จะมีตัวลูกปัดอีกทีหนึ่งนะครับปัดอีกทีหนึ่ง กันด้านล่างนะ การกระแทกด้านล่างนะครับ มานะครับ แล้วก็ วันนี้เราจะเล่นปลาสร้อยนะตะขอหน้าเว็บผูก ผูกล่างไว้สองตะขอนะครับ เล็กมากเลย ถ้าเทียบก็น่าจะเป็นเบอร์ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า นะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ของเบอร์ไหนก็ได้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะ
ของจินุก็ได้นะจินุของจินุนะจินุสูตรแบนนะครับ นี่ก็ผูกตะขอไปเลยนะครับ อ่าชุดสายหน้าอันนี้นะ
ยากนะเพื่อนนะ กับมือใหม่นะครับอ้าวเดี๋ยวก็เป็นลักษณะนี้นะ อ่าตะกั่วก็จะวิ่งอิสระนะครับ ลดการระแวงเวลาเขาดึงนะครับจะ เวลาปลาดึงเนี่ยจะไม่มีตัวไหนถ่วงได้เลยนะว่าจะเป็นการวิ่งทั้งหมดนะครับ นะฮะนี่คือชุดตะกร้อวิ่งนะครับ มีตะกัวลูกปัดตะกร้อวิ่งนะครับ แล้วก็ลูกปัดแล้วก็ผูกสายหน้านะครับสายหน้าก็ใช้ลูกหมุนนะลูกหมุนเบอร์ก็ไม่ต้องใหญ่นะ ขึ้นอยู่ขนาดปลาถ้าปลาตัวใหญ่เราก็ใช้ลูกหมุนเบอร์เบอร์ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อรับแรงปะทะได้นะครับ ชิ่งหน้าก็มีผลสำคัญเหมือนกันนะครับ เราอาจจะคำนวณชิ่งหน้าตัว ของตะขอนะครับ เพราะว่า เรามาดูว่าหมายนะครับหมายนี้อาจจะเป็นหมายที่ ค่อนข้างที่นานนะครับเป็นหมายที่ เก่าแก่นะครับ พื้นอาจจะมีเลนอาจจะมี สวะที่ทับถมกันเยอะนะครับ นะครับเวลาตัวตะกร้อพาเหยื่อลงไปเนี่ยอาจจะ อาจจะพาให้ตะขอเนี่ยครับจมไปด้วยนะครับ เราอาจจะเผื่อระยะ การลอยของขอขึ้นมาหน่อยนะครับ ว่า ตะขอเบอร์นี้ใช้เม็ดโฟมขนาดไหนนะให้ลอยอยู่ใกล้ๆตัวเหยื่อนะไม่ให้ลอยยกสูงแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการ ทำให้ ตัวตะขอเนี่ยหนีตัวเหยื่อนะครับทำให้ปลา ไม่เข้ามากินได้นะครับ แต่ถ้าปลาหน้าดินจริงนะครับ ก็ให้ตะขอลอยนิดนึงไม่ต้องลอยเยอะนะอาจจะเป็นพวกปลานิลนะ ปลากระบอกปลาสร้อยพวกนี้นะครับ เป็นปลาที่กินค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะครับ ปลานวลจันทร์นะครับอ่าพวกนี้กินพื้นเก็บพื้นปลาในนะครับ โอเคครับ โอเคครับชุดสายหน้าประมาณนี้นะวันนี้เราเล่นเป็นตะกร้อวิ่งสายหวานนะ ชิ่งหน้าเล็กนะครับนี่ชิ่งหน้าหน้าเว็บใช้สาย พี อี นะครับ สาย พี อี หนึ่งนะ เบอร์เล็กนะครับ เบอร์เล็กเลย แล้วก็ ตะขอเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เล็กมากนะครับ ก็เกมเราวันนี้เน้นปลาสร้อยนะปลาสร้อย แล้วก็วิ่งปลาสร้อยนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยครับ
ครับเทคนิคการตีเหยื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับของน้าเว็บนะครับ สไตล์น้าเว็บก็คือน้าเว็บจะตี เหยื่อลงไปแล้วก็ปล่อยให้เหยื่อตกลงไปก่อนนะครับใจเย็นนะอย่าเพิ่งดึงหรือว่า ตึงสายนะ ปล่อยให้เหยื่อตกพื้นนะทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตีคันต่อไปนะครับคันต่อไป เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ นะครับตั้ง ค่าสายแล้วก็ค่าเบรกของตัวรอกนะครับ สาเหตุที่ต้องตีลักษณะนี้ก็คือ เราจะกำหนดจุดตีได้ตรงและแม่นจุดเดิมตลอดนะครับสมมติว่าเราตีแล้วก็เราเราดึงสายเข้ามาเนี่ยเหยื่อชุดที่เราตีอาจจะไม่ตรงกันนะครับอาจจะอยู่พื้นคนละแนวนะครับ ก็จะทำให้ปลา รวมฝูงยากขึ้นนะครับ ดังนั้นการตีก็ควร กะระยะให้แม่นแล้วก็ปล่อยให้เหยื่อตกพื้นก่อนนะครับ
ตัวคันไหนคันไหน
ชุดสายหน้าตะตะกร้อวิ่งนะครับแล้วก็ตะขอเล็กนะครับเวลาวัดปลา
หรือเปล่ามีไหม
เราไม่ต้องวัดแรงนะแค่ยกคันเฉยๆก็พอนะครับนั้นมีผลถ้าเราวัดแรงเกินไปนะครับตัวตะขออาจจะหลุดจากปากปลาได้นะครับ นะครับเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือค่อยๆยกนะครับแล้วก็โยกคันขึ้นพอนะครับ
โอ้ นี่เพื่อนเจอแล้วเจอตัวการแล้ว เป็นปลาสร้อยเล็กนะครับ โอ้โหรุ่นนี้เริ่มกินเหยื่อแล้วนะ นึกว่าตัวปลาสร้อยควาย ปล่อยนะให้โตก่อนนะ หวังรอหน้าดินเราก็ตกหลิวไปด้วยนะครับอ้าวเหยื่อวันนี้ที่ใช้นะ ไอเกตซุปเปอร์ซองสีฟ้านะครับของเชียงรายฟิชชิ่งนะ ตกชิงหลิวนะครับวันนี้หมายธรรมชาติ นาเว็บจะใช้ระยะสามสิบหกนะสามสิบหกแล้วตกแบบ กาตะซูราชินะ ครับขาสั้นยกนะ นั่งรอเวลาไปด้วย
มาถึงช่วงบ่ายๆนะครับ ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ วันนี้น่าจะอยู่ราวๆ น่าเกือบสี่สิบองศานะ ปลาช่วงบ่ายค่อนข้างจะเงียบนะครับ ช่วงเช้านะเว็บได้ปลาสร้อยไปสองตัวนะ ตัวเล็กนะครับ อาจเนื่องด้วยจาก เมื่อวานนะทาง กรรมการหมู่บ้านเขาได้ขุดลอกนะฮะ ขอบหญ้าข้างตลิ่งของของของบ่อนะ ก็อาจจะทำให้ปลาตื่นกลัวนะครับ วันนี้เลย ปลาหน้าดินค่อนข้างจะเงียบนะทั้งทั้งอ่างเลยนะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อนะครับ อ่าในที่สุดนะครับ ปลาที่เรา รอคอยนะครับ ปลาเกมเราก็คือปลาสร้อยควายนะครับ ปลาบอกใหญ่นะตัวนี้ ก็ เข้ามาติดเบ็ดจนได้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ลาบ ปลาสร้อยควายนะครับ แต่วันนี้ทั้งอ่างเงียบนะเงียบนะครับ นาเว็บก็ได้แค่หนึ่งตัวนั่นเองนะครับ
นี่ละฮะอ้าวโอ้โห ใหญ่จริงๆเลยนะ ตัวนี้ อ่าสำเร็จแล้วครับ อ่านเป็นโอเคนะครับน้าอ้วนขอบคุณครับ น้าอ้วนส่งให้หน่อยนะ
ช่วงบ่ายหน้าดินค่อนข้างเงียบนาเว็บก็ ตีหน้าดินทิ้งไปเลยนะครับ ปั้นเหยื่อค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะครับ ให้ให้เหยื่ออยู่นานนิดนึงนะครับ ก็มาเน้นเกมชิงหลิวขอบตลิ่งครับ ก็พอมีตัวครับ เข้ามาเรื่อยๆ
ไซส์สวยนะเพื่อนนะนี่ ดูมือนะครับดูมือนะเว็บนะตัวใหญ่เลยนะ มีเยอะนะครับหมายนี้ อ่า กันนั้นเพื่อนนะ ครับ อ้าวแตกแล้วนั่นเพื่อน เป็นนวลจันทร์นะไซส์ประมาณ โลครึ่งนะเพื่อนโอ้นี่เห็นไหมครับเพื่อน แตกแล้ว เลยนะครับ
โอ้โหครับ
เย็นครับ
ช่วงเย็นครับน้าเว็บจัดมาครับโอ้ยอะไรเอ่ย
ช่วงเย็นนี่มีคิวนะ ดูปลาอะไรนะ
ปลาอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นปลาเพี้ยครับ
อะไร
ปลาอะไรนะครับเพื่อน นะครับโอ้โหตัว ตอนเย็นนะครับยังไม่ขึ้นนะ เห็นหัวหน่อย
โอ้ยนวลจันทร์ไซส์ใหญ่นะ
นี่ไซส์ใหญ่นะครับ
ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะไซส์สองนะน่าจะมี
ที่หนึ่งของเราของเรา บอกส่วนแล้วอ่ะบัดนี้เอาซุปล่ามาซุปล่ามันจะแข็งไปเลย
เลี้ยงไว้ตั้งแต่เช้ามาแล้ว น่าจะหมดนะ
มันหมอมันมันคนละอารมณ์
ขึ้นขึ้นบน
บะขาว
หมดแล้วนะ หมดแล้ว หมดแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยครับตัวนี้ ไซส์สองกว่าถึงสามนะ ถึงสามนะ
โอ้ย
ตัวนี้
สามนี่จัน โอ้
รถที่ไหนเนี่ยนี่ผม
ใสบึ้มนะ
สวยงามครับ
ก็สรุปจบที่สามแต้มนะครับ มีนวลจันทร์สองแต้ม แล้วก็ปลาสร้อยควายหนึ่งแต้มใหญ่ๆ
เงียบทั้งบ่อนะเนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า วันนี้เขาขุดลอกข้าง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 หนองใหม่เลยนะครับ คือมันมีขอบหญ้านะครับแล้วก็ นักตกปลาตกปลาได้ค่อนข้างน้อยนะครับบ้านแล้วก็ผู้ประมูลก็ ต้องเอาออกนะครับ ก็ปลาน่าจะตื่นนะ น่าจะตื่นน่าจะรออีกสักสองสามวันนะน้าเว็บก็จะมาใหม่นะมาแก้ตัวใหม่ในวันที่สี่นะ คลิปหน้ายังไงก็ฝากติดตามนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเว็บนะครับกด subscribe ด้วยนะครับก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับเชียงรายฟิชชิ่งออนทัวร์สวัสดีครับ